ลือกเรื่องอะไรไว้ครับ
Jungle ครับผม
Jungle
อยากไปท่องสัตว์ป่าครับ
เดี๋ยวยกศีรษะขึ้นนิดหนึ่งนะครับ
ตอนนี้มีภาพแล้วยัง ตอนนี้มีภาพอะไรยัง
เอ่อดอกไม้สีม่วงๆกับสะพานหักๆครับผม
อ่า
แล้วก็น้ำตกสูง
เฮ้ย
เจออะไรบ้างเอ่ย
เฮ้ย เห็ดเห็ดอะไรบ้างอะ
เจอเห็ดเห็ดเมา
เห็ดเมา
เห็ดเมา
ไม่รู้แล้วมันก็พาตะลุยโลกไปหมดเลย
โอ้โห
ไปเจอเหมือนคนแบบไว้เขาสีขาวๆอ่ะ
ๆแต่เขา แต่เขาบอกพาไป jungle ผมคิดว่าผมไปสวรรค์
โอ้โห
เดี๋ยวลูกก่อนนะครับ
ตาย